แฟนคลับแห่แชร์ งานถ่ายแบบลุงพลป้าแต๋น นาทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความฮอตของหนุ่มสาวต้องยกให้หนุ่มสาวคู่นี้ ลุงพลป้าแต๋นที่ทุกคนต่างรู้จักกันดี ซึ่งตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงและโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ จากการรับงานและอีเวนต์ต่างๆ ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับได้ยื่นข้อเสนอให้ จนตอนนี้ลุงพลและป้าแต๋นนั้นรับงานกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว โดยล่าสุด เพจงามพริ้งเจ้าของแบรนด์ได้โพสต์ภาพสินค้าที่เป็นแบรนด์ของทางร้าน โดยมีนายแบบและนางแบบอย่างลุงพลกับป้าแต๋นเป็นพรีเซนเตอร์ในงานนี้โดยเฉพาะ พร้อมกับภาพที่ลุงพลและป้าแต๋นนั้นได้ถือผลิตภัณฑ์คู่กับการถ่ายแบบนี้ด้วย นอกจากจะเป็นการโปรโมทสินค้าให้กับทางร้านแล้ว ทางร้านก็ได้ให้ลุงพลและป้าแต๋นใส่ชุดบ่าวสาว ไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศในทุ่งนา หรือบรรยากาศในสตูดิโอ บอกเลยเซตภาพนี้ออกมาเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งกันมากเลยค่ะ พร้อมโพสต์แคปชั่นว่า นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลุงพลกับป้าแต๋น โอและทีมสัมผัสได้ถึงความน่ารักของลุงกับป้า ความใจดี ถึงจะตื่นเต้นบ้างนิดหน่อย แต่ก็ผ่านไปด้วยดีกับภาพเซตนี้ค่ะ นี่คือเซอร์ไพรส์แรกที่เราเตรียมไว้ให้ อย่างไรก็ตามถึงจะมีแฮชแท็กแบนลุงพล แต่ก็ยังมีชาวเน็ตเข้ามาแชร์ภาพดังกล่าว พร้อมให้กำลังใจลุงพลและป้าแต๋นกันเป็นจำนวนมาก